เฮ้ยบ้านเฮียชายไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้ครับช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้เฮียเฮียชัยไฟไหม้ครับ
เฮียไฟไหม้ครับเฮีย
อะไรของมันเนี่ย
ไฟไหม้ครับเฮีย
อะไรของลือเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ก็ผมเห็นไฟไหม้อะผมก็เลยมาดับไฟอะ
ไฟไหม้อะไรของลือเฮียแค่จุดยากันยุงไล่ยุง
แหมถ้าเกิดเฮียกลัวยุงกัดเนี่ยทำไมเฮียไม่บอกล่ะผมขอแนะนำเลยนี่เฮียมุ้งกันยุงนาโนครับที่ผสมสารออกฤทธิ์ที่สังเคราะห์เลียนแบบสารสกัดจากธรรมชาติมีประสิทธิภาพครับลดจำนวนประชากรของยุงครับเฮียเพราะว่าหลังจากที่ยุงดูดเลือดแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนมากแล้วยุงจะเกาะอยู่บนผนังมุ้งสารออกฤทธิ์ก็จะไปมีผลต่อยุงผ่าน receptor บนขายุงนะครับทำให้ยุงเนี่ยเกิดอาการน็อกดาวน์ครับเฮียแล้วก็มีโอกาสตายในที่สุดครับ
ดีๆเฮียจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟไหม้บ้านด้วย
ดีครับเฮียปลอดภัยสบายใจได้แน่นอนครับ
ไม่ต้องมาพูดดีเลยรีบไปหามุ้งนาโนมาให้เฮียเพื่อการไถ่โทษเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหเฮียไว้โอกาสหน้าแล้วกันครับวันนี้ผมรีบ
รีบไปไหนแล้ว
นี่ไงครับควันมาแล้วไฟไหม้อีกหลังยืมถังก่อนนะครับเฮียสวัสดีครับ
มีที่ไหน เฮ้ยไปไหนแล้วเหมือนนี่ก่อน
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย